พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 6 มกราคม 2565 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังในรายการพุทธแบบเซนนะครับพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตตามแบบชาวพุทธเซนนะครับ ซึ่งก็ได้อ่านมาเป็นตอนๆวันนี้ก็เป็นตอนที่120นะครับ120ซึ่งก็ จะอ่านข้อที่691 691นะครับ การรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์ ในทันทีที่ความคิดปรุงแต่งหรือความรู้สึกทางอายตนะเกิดขึ้น พวกเธอก็จะพลัดตกลงสู่คติ ทวินิยม หรือทวิลักษณ์ หรือสิ่งคู่ด้วย สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติที่แท้นั้น กาลเวลาทั้งหมด ปราศจากการตั้งต้นปราศจากการดำรงอยู่และปราศจากการสิ้นสุดใดๆ เช่นขณะซึ่งเป็นปัจจุบันขณะหนึ่งนั้น เป็นสิ่งอันเดียวกัน คือปราศจากกาลเวลาดังนั้นจึงไม่มีที่ จึงไม่มีนี่ไม่มีโน่น การเข้าใจอย่างซึมซาบในสัจจะข้อนี้เรียกว่าการรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์ และไม่มีอะไรเหนือกว่าการรับรู้ การรู้แจ้งดังกล่าวนี้ นี่คือข้อที่691นะครับการรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์ ต่อไปข้อที่692นะครับ692จงหยุดแสวงหาหลักธรรม จงหยุดแสวงหาหลักธรรมนะครับ หากเธอแสวงหาหลักธรรมใดๆก็ตาม เธอก็จะพลัดลงไปสู่ความคิดแบบคติทวินิยมทันที และเป็นเพราะการแสวงหาด้วยความอยากของเธอแท้ๆนี้ จิตของเธอจึงสร้างความแตกต่างขึ้นและบังเกิดระหว่าง ของสองอย่างคือคนธรรมดากับคนที่ตรัสรู้แล้ว แต่หากเธอหยุดการแสวงหาด้วยตัณหาความทะยานอยากเสียได้ แล้วมันจะมีความแตกต่างใดๆในระหว่างสิ่งดังกล่าวสองสิ่งดังกล่าว คือคนธรรมดากับคนที่ตรัสรู้แล้วได้อย่างไร หมายถึงว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนที่ตรัสรู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปรมาจารย์ฮวงโปจึงบอกว่าจงหยุดแสวงหาหลักธรรม นี่คือข้อที่692นะครับ ต่อไปข้อที่693 เมื่อทุกสิ่งไร้ความจริงและเป็นมายา เธอจะแสวงหาสิ่งใดได้ที่ไหนกันเล่า ข้อที่693เมื่อทุกสิ่งไร้ความจริงและเป็นมายา เธอจะแสวงหาสิ่งใด ได้ที่ไหนกันเล่า ถ้าเธอไม่ไปเอ่ยถึงคนธรรมดากับคนที่ตรัสรู้แล้วขึ้นมาแล้ว ใครเล่าจะอยากลำบาก ไปพูดกันถึงเรื่องชนิดนี้ ในเมื่อสิ่งซึ่งจัดเป็นอย่างๆพวกเหล่านั้น ก็ไม่ได้มีอยู่จริงแล้ว จิตก็ไม่ได้เป็นจิตและจริง เมื่อทั้งจิตและสิ่งที่ถูกจัดเป็นอย่างๆพวกเหล่านั้น โดยแท้จริงเป็นมายาแล้วเธอจะแสวงหาสิ่งใดได้ที่ไหนกันเล่า นี่คือข้อที่693นะครับเมื่อทุกสิ่งไร้ความจริงและเป็นมายา เธอจะแสวงหา สิ่งใดได้ที่ไหนกันเล่า ต่อไปข้อที่694ความคิดแบบทวินิยมคือมายาตอนที่1นะครับ ความคิดแบบทวินิยมคือมายาตอนที่1การเกิดขึ้นของมายาก็ดีการถอนมายาออกเสียได้ก็ดี ล้วนแต่เป็นมายาด้วยกันมายาไม่ใช่สิ่งซึ่งมีรกรากอยู่ในความจริง มันตั้งอยู่ได้ก็เพราะความคิดแบบทวินิยมของพวกเธอ ถ้าพวกเธอเพียงแต่หยุดปล่อยตนและไม่หลงไปตามความคิดนึกปรุงแต่ง ที่ทำให้เกิดของเป็น ของคู่ เป็น ที่ทำให้เกิด ของเป็นคู่ตรงกันข้าม หรือทวิลักษณ์เช่นอย่างธรรมดากับอย่างตรัสรู้แล้วเสียเท่านั้นมายาก็จะสิ้นสุดลงไปได้เองทันที นี่คือข้อที่694นะครับความคิดแบบทวินิยมคือมายาตอนที่1นะครับ ต่อไป ข้อที่695ความคิดแบบทวินิยม หรือทวิลักษณ์ คือมายา ตอนที่2นะครับ หากเธอ ยังเพียรพยายาม อยากจะทำลายมายา ในที่ ทุกๆแห่งที่คิดว่ามายาอาจจะมีอยู่ เธอก็จะพบว่าไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลย แม้แต่เท่าเส้นขนเดียวให้เธอเกาะ นี่แหละคือความหมายของคำที่ว่า ฉันจะปล่อยเสียทั้งสองมือเพราะเมื่อเป็นดังนี้ดังนั้นแล้ว ฉันก็จะพบพุทธะในจิตของฉันโดยแน่แท้ นี่คือข้อที่ 695 ความคิดแบบทวิลักษณ์หรือคือมายาตอนที่2นะครับ ต่อไปข้อที่696ผู้ตรัสรู้แล้ว ไม่พูด ว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรนะครับ เป็นข้อที่6นะครับแล้วก็ต่ออีกข้อหนึ่งก็เป็นข้อที่7นะครับเนื่องจากมีความคาบเกี่ยวกันกับข้อ696กับ97นะครับ ผู้ตรัสรู้แล้วจะไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรตอนที่1นะครับ การไม่ได้รับทำอะไรเลยนั่นแหละเรียกว่าการถ่ายทอดจากจิตสู่จิตการเข้าใจซึมซาบจิตชนิดนี้ หมายความว่าไม่มีจิต และไม่มีธรรมะ พวกเธอได้ยินคนเขาพูดกันถึงการถ่ายทอด จากจิตสู่จิตแล้วพวกเธอก็พูดกันถึงอะไรบางอย่าง ที่พวกเธอเองหวังว่าจะได้รับ นี่คือข้อที่660โทษครับ696ผู้ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรนะครับ ต่อไปข้อที่697ผู้ที่ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาตรัสรู้อะไรถึงอะไรตอนที่2นะครับ ท่านปรมาจารย์ โพธิธรรมแห่งนิกายเซน กล่าวถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่า ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้น ถ้าเข้าใจอย่างซึมซาบแล้ว คำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหว่านล้อมหรือเปิดเผยมันได้การตรัสรู้คือความไม่มีอะไรให้ใครต้องบรรลุถึง และผู้ซึ่งได้บรรลุตรัสรู้แล้ว ก็ไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไร ถ้าเผอิญอาตมาหมายถึงฮวงโปนะครับ ทำความกระจ่างในข้อนี้ให้แก่พวกเธออาตมาสงสัยว่าพวกเธอจะทนมันได้ไหวหรือ นี่คือข้อ697ผู้ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรตอนที่2นะครับเอาละครับก็จบ แค่นี้นะครับ7ข้อ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เช่นเดิม หากท่านฟังแล้ว เกิดข้อสงสัยเกิดความไม่เข้าใจนะครับ อยากจะสอบถามอยากจะพูดคุยสนทนาธรรมะหรือ ท่านต้องการแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งอย่างไรนะครับติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ